กินอะไรทำนองนี้มาก็บ่อยแต่อันนี้ไม่เหมือนใครเลยอะอร่อยนิ่มนวลมากอะจะอธิบายยังไงรู้สึกประทับใจโคตรๆอะดีกว่าโรงแรมล้านเท่าอะ ตอนนี้นะคะแพลก็อยู่ที่สถานีมินามิโอตารุค่ะ คุณป้ามารับเราเลยอ่ะ Hi สวัสดีค่ะ
ハローっていうかサワディーでしたね。
ฮัลโหล อ๋อสวัสดีค่ะ โอ้ thank you ใช้โทรศัพท์พูดคุยกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะคาวาอิคาวาอิโอ้ ว้าว โอ้น่ารักอะ ฮะยังไม่หมดอีกเหรอกว้างมาก ทั้งหมดนี่ทุกห้องเป็นของฉันในวันนี้ใช่ไหม ว้าว thank you thank you thank you โอเค ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ให้โชว์อันนี้กับคนอื่น แล้วเขาจะพาเรามาที่นี่ ต้องลองนอนให้ดูเพื่อเป็นพิธีนะคะ มันสบายมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้สึกประทับใจโคตรๆอะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าสถานีโอตารุนะคะเพื่อนๆ เรากำลังจะไปทานข้าวหน้าทะเลอะค่ะ ซึ่งแบบมีทั้งหอยเม่นทั้งปูทั้งแซลมอน ไข่แซลมอนอย่างเงี้ยค่ะ ร้านที่ขึ้นชื่อนะคะ เขาจะชอบมากินกันที่ตลาดปลาค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ใกล้สถานีโอตารุมากๆเลย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในตลาดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นแผงขายพวกของฝากแล้วก็ผลไม้ค่ะ คือตลาดปลาที่นี่นะคะ เล็กมากแล้วก็ดูแบบไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เดินง่ายกินง่ายนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็จะสุดทางแล้ว นี่สุดแล้ว เดินมาแป๊บเดียวก็เห็นร้านดังที่ในหนังสือหรือว่าในเว็บไซต์เขาชอบแนะนำกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเขาเอาอันนี้มาเสิร์ฟเราด้วยอะลองชิมกันดีกว่าว่าคืออะไร อารมณ์เหมือนปลาหมึกปลาที่ขายแบบแถวพัทยาปลาแห้งปลาหมึกแห้งอะไรเงี้ย อันนี้เขาเอามาเสิร์ฟให้กินเล่น นี่
こちらのからここ投げてください。
มาในจานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กๆแบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อปูนะคะ ต่อมาก็เป็นอุนิไข่ปลาแซลมอน น่าทานมากเลยอ่ะ ที่เราทานเมื่อกี้เป็นเส้นๆ มันคือปลาหมึกแห้งจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เขาบอกไว้ข้างหลังใบเสร็จนะคะ โอเค ถึงเวลาที่แพลรอคอยแล้วค่ะ นั่นก็คือการลองชิมนั่นเองค่ะ เริ่มจากเนื้อปูก่อน หวานสดเต็มปากเต็มคำมาก ต่อมาไข่แซลมอน มันสดอ่ะ มันเค็มนิดๆอ่ะ ไม่เหมือนแบบที่เราเคยกินร้านทั่วไปมันจะเค็มหนักมาก อันนี้จะเค็มนิดๆแล้วก็แบบหอม ต่อมามาลองอุนิ ดูหอยเม่นนะคะ คือมัน creamy อะค่ะ แต่ว่ามันแอบขมนิดนึงอะพี่ดิง แล้วก็หอมเหมือนหอมทะเลอะหรือมันอาจจะสดมากไปวะโอเค ถึงเวลาที่แพลวจะต้องไปจัดการทั้งหมดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะ ที่แบบเป็นสายกินสายเที่ยวเหมือนแพลวเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาซื้อผลไม้ไปให้คุณป้าเจ้าของที่พักแล้วค่ะ แกน่ารักดีก็เลยอยากซื้อให้แก ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ bus terminal ค่ะ ซึ่งอยู่ข้างหน้าสถานีโอตารุนี่เองนะคะ เมื่อกี้เราเดินกลับบ้านมาค่ะ เอาของไปฝากคุณป้านะคะ มีนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ youth hotel ที่ราคาถูกอ่ะ นี่ค่ะโลเบ้หรือกระเช้าหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้วค่ะ ซึ่งออกทุกๆ12 นาทีนะคะ นี่กำลังไปแล้วอ่ะ อันนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้นะคะ มองไปก็จะเป็นภูเขาไม่มีอะไรกั้นด้วยค่ะ แล้วก็เห็นวิวสวยมาก แต่วิวมันดีมากๆเลยค่ะ มันแบบใกล้ชิดมากๆเลย แล้วนั่งดูอีกไม่ได้ยืนดูสบาย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลท่านเทพเจ้าเทนงูแล้วค่ะ ถ้าให้เลือกได้แค่หนึ่งอย่างอ่ะ คนคงเลือกให้ลูกคลอดปลอดภัย แล้วก็เป็นเด็กเลี้ยงง่าย อย่างแรกคือให้ลูกคลอดปลอดภัย ลูบตรงปลายจมูก ต่อมาขอให้มีสายสัมพันธ์ที่ดีครอบครัวแน่นแฟ้น ลูบทั้งหมดให้ทั่ว3ครั้ง 2 3 ค้าขายรุ่งเรืองคือลูบเบาๆที่จมูกทั้งสองข้างด้วยมือทั้งสองข้าง ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อแพ็กเกจอย่างแพลวนะคะ มาซื้ออาหารชิปมังตรงนี้ก็ได้ มันกิน ที่มือน่ารักมาก
こうやって手に乗せてさ。
ชิปมังกินที่มือน่ารักมากเลยอ่ะ มันกินของเราจนหมดเลยเนี่ย มีรางผ่านของสกีด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ใช่อันนี้หรือเปล่า โอเค เราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดในภูเขาเทนงูนี้แล้วนะคะ นั่นก็คืออันนี้ค่ะ ไปกับเด็กๆ
はい、どうぞ。このヘッドをかぶってください。はい、どうぞ。
เราบังคับความเร็วได้
อีกรอบไหม โอ้ยแม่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 
เบรกตลอดทางเลยน้องแพรวอะ
เร็วมาก เร็วมาก
แล้วสนุกไหม อุ้ยอันนี้น่าสั่งมาก เป็นเหมือนแบบของขึ้นชื่อของเขาอะแล้วเอามารวมไว้เป็น3ชิ้น ตอนนี้นะคะแพลวก็อยู่กับอาหารแสนอร่อยของแพลวแล้ว ซึ่งเมนูที่เราสั่งเนี่ยเป็นเมนูเด่นๆทั้งนั้นน่ะนะคะ เขาจัดเซตมาให้รวมกับน้ำส้มชากาแฟแล้วแต่เลือกนะคะ 1,404 เยนค่ะ เรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ โหแบบตักเข้าไปอ่ะ มันไหลวึบลงไปเลยอ่ะ layer แรกจะเป็นเหมือนแบบชีสชีสนี่ก็ชีสอีก มันดูแบบมี layer ลองชิมก่อนนะ อร่อยนิ่มนวลมากอ่ะ layer ตรงนี้เป็นพุดดิ้ง ตรงนี้เป็นชีสเค้กโรยอะไรก็ไม่รู้อร่อยมาก อันนี้เอาจริงๆเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ น่าจะเป็นชีสทาร์ตหรือเปล่า เนี่ยแท่งๆเนี้ยเหมือนพายกรอบ เดี๋ยวเราลองเอามันออกมาก่อนเทจะชิมแล้วนะคะ แป้งอันเนี้ยเป็นแป้งพายแต่ว่ามันบางมากเลยอะแล้วอันเนี้ยมันเป็นเหมือนพุดดิ้งอะคือละลายในปากอีกแล้วอะ อร่อยอะแต่ไม่อร่อยเท่าอันเมื่อกี้นะ แต่ว่าอร่อยอะถ้าไม่เอาไปเทียบกับอะไรนี่คือแบบ perfect อร่อยมากๆเลยอะอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่แพลชอบที่สุดเลยเพราะมันมีช็อกโกแลตด้วย จะชิมแล้วนะคะ いただきます เหมือนอันแรกที่เรากินแต่ว่าเป็นรสช็อกโกแลตช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ให้สัมผัสแบบเย็น หนึบ อร่อยเหมือนกันเลยอ่ะ คือดีทุกชิ้นดีทุกชิ้นจริงๆอ่ะ เนี่ยดูอันนี้เป็นแป้งพุดดิ้งเย็นๆเลยนะ อันนี้แบบเป็นชีสหนึบๆรสช็อกโกแลต เป็นการกินของหวานที่ฟินที่สุดเลยอะ มันมี2 layer อีกแล้วอ่ะ ข้างบนมันจะเป็นขาวๆ โอ้ น่ากินมากอ่ะ กินอะไรทำนองนี้มาก็บ่อย แต่อันนี้ไม่เหมือนใครเลยอ่ะ ข้างบนมันจะแบบเหนียวเหนียวแล้วข้างล่างมันจะแบบ creamy อ่ะ มีความเป็นแบบนมไข่อ่ะ นิ่มมาก อร่อยมาก อร่อยลืมโลกไปเลยอ่ะ คือที่เนี่ยทุกอย่างที่เขาทำมันเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศหมดเลยอ่ะ ฟินมาก อันนี้นะคะ เขาจะแบบเหมือนกับว่ามาเป็นหน้าขาวๆ แล้วเขาก็แบบเอาไปเผา ชุบน้ำตาลแล้วก็เผาอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ด้วยดีกว่า แป้งทาร์ตบางมาก มี layer ตรงนี้เย็นๆ แล้วก็ตรงเนี้ยกรอบอะเฮ้ยมันอร่อยอะ10 10 10ไปเลยอะทาร์ตบางเจ้าอะเขาทำตรงเนี้ยหนาเกิน แต่อันเนี้ยดูสิ มันคือขนมในจินตนาการชัดๆเลยอะอันนี้คือแบบ number one ของร้านเลย ขายได้ 8 ล้านชิ้นแล้ว โอ้ อันตรายอ่ะ อันตรายมากๆเลยอ่ะ มันมีแต่เครื่องแก้วอ่ะ แล้วเราชอบทำอะไรแตกอยู่เรื่อยเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแพลจะลองชิมดูนะคะ จะลองชิมเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าแบตจะหมดแล้ว เอ้ย ไม่เอาดีกว่าชิม2ชิ้นดีกว่า อันแรกนะคะก็เป็นอุนิค่ะ ชิ้นใหญ่น่าทานมากเลย อุนิที่นี่ นอกจากจะคงตัวแล้วนะคะ ยังไม่มีกลิ่น แล้วก็ครีมมี่มากๆ เป็นอุนิที่อร่อยที่สุดในทริปนี้เลยอะต่อมาโอตาเตะ หวานที่สุดในทริปนี้เหมือนกัน ต่อมาลองเป็นทูน่าละกัน แพลไม่ใช่สายทูน่ามาลองกินดู สดเด้ง ไม่จืดเลย มีรสชาติของปลาแรงมาก อ่ะ ลองกินอันนี้ละกัน เป็นไข่กุ้ง อร่อยอ่ะ มันเหมือนไข่ปลาแซลมอนเลยอ่ะ ชุ่มฉ่ำมากปกติไข่กุ้งมันจะแบบแห้งๆ ในความรู้สึกแพลนะ ไข่ปลาแซลมอนจะชุ่มกว่า แต่อันเนี้ยชุ่มมาก เฮ้ย ร้านนี้ซูชิดีจริงๆอ่ะ ที่สำคัญอ่ะ อูนิอร่อยมาก เยี่ยมมากเลยอ่ะ ไข่หวานก็อร่อย แซลมอนหอม ละลายในปากเลยอ่ะ ร้านนี้วัตถุดิบอร่อยสุดเท่าที่กินมาเลยอ่ะ ใน7วันเนี้ย หน้าร้านเป็นแบบนี้ เดินจากพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีมา 5 นาทีก็ถึงแล้ว น้ำซุปเขามีอะไรข้างในด้วยอ่ะ คืออะไรวะ หอมปลามากอ่ะ รสชาติดีนะ มันมีความเปรี้ยวแล้วก็มีหอมปลาแล้วก็มีอันเนี้ยอยู่ข้างบนอ่ะ ซูชิที่ร้านเนี้ยผ่านทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยกว่าตอนที่เราไปกินตลาดปลานิโจหรือว่าตลาดปลาที่ตรงสถานีรถไฟอีกอ่ะ พูดถึงเรื่องราคาก็คือจะแพงกว่านิดเดียวอ่ะ คือเต็มที่ไม่เกิน500เยนอ่ะ ความแพงกว่า ปลาดิบเขาก็อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่อร่อยมากอ่ะ ร้านนี้นะ อร่อยแบบว้าวเลยนะ ถูกปากคนไทยมากๆ ถามว่าจะมากินอีกไหมมา ชวนเพื่อนมากินไหมชวน ทุกคนต้องมากินนะ ไปกันต่อดีกว่า